นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเขียนภาพ สามมิตินะครับไอโซเมตริกนะครับ โดยการเขียนภาพพื้นฐานลูกบาศก์สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ ภาพบนขนาด สี่สิบมิลลิเมตรภาพล่างขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการเขียน นะครับ เริ่มต้นนะครับอุปกรณ์ที่เราจะใช้นะครับก็คือ ไม้ทีนะครับบรรทัดสามเหลี่ยม นะครับชนิด สามสิบคูณหกสิบ องศานะครับนะดินสอนะครับยางลบนะครับ โต๊ะเขียนแบบ นะถ้านักเรียนมี โต๊ะอะไรก็ได้ที่มีลักษณะพื้นผิวเรียบนะครับแล้วก็ขอบโต๊ะที่ ได้ระดับ นะครับได้ฉากนะครับสามารถใช้ไม้ทีประกอบได้เลยนะครับส่วนของใครที่ไม่มีโต๊ะนะครับมีแต่พื้นผิวเรียบนะครับเดี๋ยวจะสอนวิธี การเขียนโดยไม่ใช้ไม้ทีไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับวันนี้เรามาดูตรงนี้ก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับ แบ่งกระดาษออกเป็นสองส่วนนะครับบนล่างนะครับแล้วก็แบ่งครึ่ง นะครับแนวแนวดิ่งด้วยนะครับ เส้นแบ่งครึ่งแนวดิ่งเนี่ยจะใช้ในการเขียนเพื่อให้ ลูกบาศก์สี่เหลี่ยมของเราเนี่ยอยู่กลางหน้ากระดาษ นะครับ แล้วก็มาเริ่มต้นกันเลยนะครับวิธีการในการเขียนภาพไอโซเมตริกนะครับแน่นอนภาพไอโซเมตริกคือภาพที่มีมุมเอียง นะครับสามสิบองศา ทั้งสองด้าน นะครับกล่องลูกบาศก์สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือกล่องที่ ลักษณะของภาพที่เป็นลักษณะของกล่องสี่เหลี่ยม ที่มีด้านทุกด้านเท่ากันหรือเส้นทุกเส้นเท่ากันนั่นเองนะครับมาเริ่มต้นกันเลยนะครับวิธีการแรกนะครับเราจะเขียนเส้นในแนวเอียงก่อนเริ่มต้นจากเส้นแนวเอียงด้านขวานะครับเราจะใช้เส้นกึ่งกลางตรงนี้เป็นจุดศูนย์กลางของงาน นะครับเราก็แค่เอียงบรรทัด นะครับสามเหลี่ยม นะครับ โดยที่ใช้ร่วมกับไม้ที นะ เขียนเส้นด้านซ้าย ต่อเลย ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วเราก็วัดขนาดเส้น นะครับจุดเน้นนะครับของการเขียนลูกบาศก์สี่เหลี่ยมจัตุรัสคือขนาดนะครับเส้นทุกเส้นจะต้องมีขนาดเท่ากัน นะครับ ภาพที่หนึ่งเราจะเขียนกล่องขนาดสี่สิบมิลลิเมตร อ่าขนาดเกิน ก็ลบออก หลักการเขียนภาพนะครับเราจะยังไม่ลงน้ำหนักภาพเต็มที่นะครับเราจะเขียนเส้นเป็นเส้นลางๆหรือเส้นล่างก่อนนะครับเมื่อเราเขียนครบทุกองค์ประกอบแล้วเราจึงมาลงน้ำหนัก นะครับอีกครั้งหนึ่ง ได้เส้นแนวเอียงทะแยงสามสิบ องศาแล้วจากนั้นเส้นต่อไปก็คือเส้นแนวดิ่งนะครับอย่างที่เคย แนะนำไปช่วงชั่วโมงแรกๆก่อนที่เราจะปิดโควิดมาเนี่ยนะครับการใช้บรรทัดสามเหลี่ยมร่วมกับไม้ทีนะครับเส้นแนวดิ่งพยายามเขียน ในแนว ลักษณะนี้นะครับก็คือใช้บรรทัดสามเหลี่ยมประกอบกันกับ ไม้ที นะครับ หัวไม้ทีต้องแนบชิดติดขอบโต๊ะนะครับ บรรทัดสามเหลี่ยมเหมือนกันนะครับวางแล้วกดให้มั่นคงก่อนนะครับจากนั้นจึง ทำการเขียน เราก็จะได้เส้นตามนี้นะครับ เสร็จแล้ว บรรทัดสามเหลี่ยมมาครับ วางเลยครับให้อยู่ปลายเส้นแนวดิ่งเส้นด้านซ้ายนะครับจากนั้นทำไงครับ ลากย้อนกลับมาหาจุดกึ่งกลาง นะครับแล้วก็กลับด้าน ระหว่างเขียนนะครับอุปกรณ์นะครับควรจะเช็ดทำความสะอาดเรื่อยๆนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้ฝุ่นจากดินสอมันมาติด ที่ ชิ้นงานของเรานะครับเราก็จะได้รูปทรงนี้นะครับด้านบน เหมือนกันนะครับจากปลาย นะครับเสร็จแล้วนะครับเราก็มาลง รายละเอียดก็คือลงความเข้มของเส้น ก่อนอื่นนะครับลบเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องออกก่อน ลงให้เป็นเส้นเต็มหนานะครับ ก็จะได้ ตามนี้นะครับก็คือเป็น รูปลูกบาศก์สี่เหลี่ยมจัตุรัส นะครับอันนี้คือขนาด สี่สิบมิลลิเมตรนะครับต่อไปเรามาดูที่ขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรกันบ้าง นะครับก็ทำเหมือนกันนะครับขั้นตอนเดียวกันนะครับเริ่มต้นที่ เอาไม้ทีวางนะครับ อย่าลืมนะครับเน้นย้ำนะครับขณะเขียนนะครับหัวไม้ทีต้องแนบชิดติดขอบโต๊ะนะครับแล้วก็อุปกรณ์ วางให้ตรงนะครับ มุมสามสิบองศานะครับนักเรียน อันนี้เป็นขนาด ห้าสิบมิลลิเมตรเราก็จะเพิ่มขนาดขึ้นไปหน่อยนึง ไม้ทีมาบรรทัดสามเหลี่ยมวาง นะครับขีดเส้นในแนวดิ่ง ทั้งสองเส้น เสร็จแล้วนะครับ บรรทัดสามเหลี่ยมมาไม้ทีวางนะครับอย่าลืมนะครับทุกครั้งก่อนที่เราจะลงเส้นนะครับสำรวจดูหัวไม้ทีให้เรียบร้อยนะครับว่าแนบชิดติดขอบโต๊ะเรียบร้อยดีหรือเปล่านะครับมิฉะนั้นแล้ว เส้นของเราอาจจะเกิดคลาดเคลื่อนเกิดการคลาดเคลื่อนได้นะครับ ด้านบนก็เพียงแค่จากปลายมุม นะครับโยงเข้าหาจุดเส้น กึ่งกลางของเส้น เสร็จแล้วนะครับลบเส้นที่ไม่เกี่ยวออก แล้วก็มาลงย้ำ ให้เป็นเส้นเต็มหนา หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือภาพกล่องลูกบาศก์สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับภาพไอโซเมตริก นะครับ